สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วันนี้วิชาสุขศึกษานะครับ เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัย นะครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนกันเรื่อง การรับประทานอาหารให้ตรงตามหลักธงโภชนาการ นะมีทั้งหมดอยู่4ขั้น นักเรียนคงจะพอจำกันได้ใช่ไหมครับ ครั้งนี้ นะเราจะเรียนกันเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเช่นเดียวกัน แต่เป็นการ รับประทานอาหารให้ตรงตามหลักโภชนบัญญัติ 9 ประการ ประการที่ 1 รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ต้องมีความหลากหลาย 2. รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก 3. รับประทานพืชผักและผลไม้เป็นประจำ 4. รับประทานปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดไขมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้ง 5. ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย 6. รับประทานอาหารที่ ไม่มีไขมัน หรือมีไขมันแต่พอควร 7. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีอาหารรสจัด เค็มจัด เผ็ดจัด เป็นต้น 8. รับประทานอาหารที่สะอาด ปราศจากสารปนเปื้อน และสุดท้ายข้อที่ 9 งดหรือหลีกเลี่ยงอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นะครับนี่ก็คือการรับประทานอาหารให้ตรงตามหลักโภชนบัญญัติ ทั้งหมด 9 ข้อ นะครับก็ให้นักเรียนนั้น ทำแผนภาพความคิดเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับทำในใบงานที่คุณครู มอบหมายให้ไป ทั้งหมดมีอยู่ 9 ข้อนะครับนักเรียนสามารถตกแต่งระบายสี ให้สอดคล้องเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนได้ นะครับให้มีสีสันที่สวยงาม หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะพอทำกันได้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ